นายกรัฐมนตรีประชุมสั่งการเร่งรัดโครงการศูนย์ขนส่งชายแดน One Stop Service ที่ด่านศุลกากรนครพนมค่ะ อำนวยความสะดวกทางการค้าและการส่งออกเชื่อมโยงการค้าลาวเวียดนามจีนตอนใต้ค่ะ ที่ด่านศุลกากรนครพนม ตำบลอาจสามารถ อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี ประชุมติดตามสถานการณ์การค้าชายแดน พร้อมคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง และหัวหน้าส่วนราชการค่ะ โดยนายกรัฐมนตรีต้องการติดตามความคืบหน้า โครงการศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จ One Stop Service ซึ่งเป็นนโยบายต่อเนื่องจากอดีตนายกรัฐมนตรี นายเศรษฐาทวีสิน ซึ่งมีการหารือเพื่อแก้ไขอุปสรรคที่ยังคงมีอยู่เพื่อให้ศูนย์ดังกล่าวดำเนินการได้ตามเป้าหมาย นางชนัยพรพูนน้อย ในด่านศุลกากรนครพนมรายงานว่าในช่วง หก เดือนแรกของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มูลค่าการค้าชายแดนรวมอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยเก้า ล้านบาท โดยสินค้านำเข้าสูงสุดได้แก่พลังงานไฟฟ้า แบตเตอรี่ ปุ๋ยเคมี โทรศัพท์มือถือ และผลิตภัณฑ์พลาสติกส่วนสินค้าส่งออกที่มีมูลค่าสูงสุดได้แก่ผลไม้สด เครื่องดื่ม บำรุงกำลัง โคกระบือมีชีวิต ผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียม และแผนวงจรไฟฟ้า ด้านนายจิรุตวิสารจิต อธิบดีกรมการขนส่งทางบก รายงานความคืบหน้าโครงการก่อสร้างศูนย์การขนส่งชายแดนว่า ปัจจุบันคืบหน้าแล้วกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยศูนย์ดังกล่าวจะรวมพิธีการนำเข้าส่งออกไว้ที่จุดเดียว และอยู่ภายใต้รูปแบบการร่วมลงทุน พี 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 ซึ่งต้องมีการประสานงานและจัดเจ้าหน้าที่ ซี ไอ คิว เข้ามาปฏิบัติงานอย่างครบถ้วน นายกรัฐมนตรีได้เน้นย้ำให้ด่านศุลกากรพัฒนาระบบตรวจปล่อยสินค้าให้รวดเร็วโปร่งใส ใช้เทคโนโลยีทันสมัย ลดต้นทุนของภาคเอกชน พร้อมดูแลค่าธรรมเนียมขนส่งอย่างเหมาะสม และผลักดันให้การส่งออกเติบโตอย่างยั่งยืน ในส่วนของหน่วยงานความมั่นคง นายกรัฐมนตรีสั่งการให้เฝ้าระวังการลักลอบสินค้าผิดกฎหมายและยาเสพติดอย่างเข้มงวดพร้อมเร่งผลักดันการส่งเสริมสินค้าท้องถิ่น และการจับคู่ธุรกิจข้ามแดน เพื่อสร้างโอกาสใหม่ให้กับผู้ประกอบการ นอกจากนี้ยังมอบหมายให้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พัฒนาเขตสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สาม ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดนครพนม ในอนาคตอีกด้วยค่ะ